สวัสดีครับ สวัสดีชาวไซก้อยทุกคนด้วยนะครับพวกผมโฟนตุงเหมือนเดิมนะครับ เอาละครับ แต่ก่อนที่พูดคุยกันนะครับ ก็ฝากไว้เหมือนเดิมแล้วกันนะครับสำหรับใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับทุกช่องทางนะครับของทางไซก้อยไว้ด้วยนะครับ เอาละครับเกมที่หยิบยกมาคุยกันในวันนี้นะครับยูโรสามคู่นะครับจัดไปครับทั้งสามคู่ คู่แรกครับบิ๊กแมตช์คืนนี้นะครับในเวลาตีสองตรงครับสเปนกระทิงดุนะครับจะเจอทางอิตาลีทีมแชมป์เก่านะครับสำหรับความน่าสนใจในเกมคู่นี้นะครับสเปนครับเปิดฉากเกมแรกได้อย่างเร้าใจครับประเดิมสนามสวยงามนะครับเอาชนะโครเอเชียไปสามประตูต่อศูนย์นะครับตัวหลักๆในวันนี้ของสเปนครับนำทัพโดยนิโก้วิลเลียมครับโมราตาลามีนยามาลนะครับส่วนแผงมิดฟิลด์กลางครับฟาเบียนลูอิสครับเกมแรกดีมากครับเล่นร่วมกับโรดี้แล้วก็เปดรีนะครับส่วนเกมรับนะครับมีมาร์คคูคูเรย่านะครับนาโชครับเลอนอกมองคาบาคาวครับผู้รักษาประตูเป็นทางอูไนซิมมอนนะครับ ส่วนทางด้านอิตาลีนะครับเกมแรกก็เปิดฉากดีเหมือนกันนะครับเอาชนะแอลเบเนียไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับตัวหลักๆวันนี้ครับนำทัพโดยสกามักก้านะครับฟลัตเตซี่เฟเดริโกเคียซ่านะครับลอเรนโซเปเยกรีนีนะครับส่วนมิดฟิลด์คู่กลางครับนิโคโลบาเรลล่าแล้วก็จอร์จินโยเกมรับมีดีมาโก้ครับคาลาฟิออรี่นะครับบาสโตนี่แล้วก็ดิโรเลนโซผู้รักษาประตูเป็นทางดอนนารุมมานะครับคู่นี้นะครับสถิติในการเจอในรายการเมเจอร์ครับสิบเกมหลังสุดทั้งรายการฟุตบอลโลกครับแล้วก็ฟุตบอลยูโรครับปรากฏว่าอิตาลีครับแพ้กับสเปนไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นเองนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับถ้าเกิดดูจากฟอร์มการเล่นในเกมนัดแรกนะครับก็ต้องบอกว่าสเปนปีนี้มาได้แบบน่าสนใจนะครับลูกทีมของหลุยส์เดโลฟอนเต้นะครับก็เชื่อว่าเกมนี้นะครับสเปนผมมีความรู้สึกว่ามิดฟิลด์แดนกลางของสเปนดูเหนือกว่าทางอิตาลีพอสมควรนะฟาเบียนลูอิสโรดรีเปดรีครับค่อนข้างลงตัวแล้วก็เกมรุกชุดนี้นะครับลามินยามาลก็มีความรวดเร็วนะครับนิโก้วิลเลียมแล้วก็โมราต้าก็จบประตูได้ดีเหมือนกันนะครับแล้วก็มาด้วยความมั่นใจด้วยทัวร์นาเมนต์นี้ก็เชื่อว่าเกมนี้นะครับมีโอกาสสูงครับที่สเปนจะมีโอกาสชนะอิตาลีได้นะครับทีเด็ดทีขาดดูมีมากกว่านะครับดังนั้นคู่นี้เชียร์สเปนไปได้เลยนะครับ มาถึงคู่ที่สองครับในเวลาห้าทุ่มตรงคืนนี้นะครับขวัญใจมหาชนนะครับอังกฤษลงเล่นเกมนัดที่สองครับเจอกับทางเดนมาร์กสำหรับอังกฤษครับเกมนัดแรกครับผลงานไม่ดีครับชนะเซอร์เบียไป หนึ่งศูนย์ ครับโดนด่ายับเลยนะครับเกเรตเซาเกตรูปเกมไม่โอเคครับฟอร์มการเล่นไม่ได้ครับโดยเฉพาะแผงเกมรุกอย่างฟิลโฟเดนหายไปจากเกมเลยนะครับตัวหลักๆวันนี้นะครับนำทัพโดยแฮร์รี่เคนนะครับจูดเบลลิงแฮมบุกโยซาก้าฟิลโฟเดนจะเป็นสี่ประสานเกมรุกเหมือนเดิมครับมิดฟิลด์คู่กลางครับเทรนต์จับคู่กับดีครันไรท์ครับเกมรับคีรันทิปเปียมาร์เกฮีครับจอห์นสโตนคายวอลเกอร์ผู้รักษาประตูเป็นทางจอร์แดนพิกฟอร์ดนะครับวันนี้นะครับเจอเดนมาร์กซึ่งนัดแรกเสมอกับสโลเวเนียไปหนึ่งต่อหนึ่งนะครับตัวหลักๆวันนี้ของเดนมาร์กครับนำทัพโดยลาสมุสฮอยลุนครับโยนัสวายคริสเตียนอีริกเซนครับจะเป็นสามประสานเกมรุกครับมิดฟิลด์คู่กลางฮอยเบียครับจับคู่กับฮุยมันนะครับวิงแบ็กด้านซ้ายเป็นวิกเตอร์คริสเตนเซนครับด้านขวาเป็นอเล็กซานเดอร์บาร์เกมรับมียานิกเวสเตอร์การ์ดนะครับอันเดสคริสเตนเซนแล้วก็โจคิมแอนเดอร์เซนครับผู้รักษาประตูเป็นทางชไมเคิลนะครับ คู่นี้นะครับอังกฤษเองก็ถือว่าฟอร์มการเล่นอาจจะไม่ดีก็จริงครับในเกมนัดเจอเซอร์เบียนะครับแต่ว่าเดนมาร์กก็ถือว่าไม่ดีเหมือนกันนะครับในการเจอทางสโลวีเนียครับดังนั้นเกมนี้ครับก็เชื่อว่าอาวุธหนักของทางอังกฤษมีมากกว่าจนแล้วจนรอดครับผมเชื่อว่าอังกฤษว่ามีดีพอแล้วครับที่จะสามารถชนะทีมอย่างเดนมาร์กได้นะครับถึงแม้ว่ารูปเกมอาจจะไม่สวยงามแต่สุดท้ายอังกฤษจะเป็นผู้ชนะนะครับ ปิดท้ายนะครับในคืนนี้นะครับสองทุ่มตรงนะครับก็เป็นเกมระหว่างสโลเวเนียครับเจอทางเซอร์เบียครับสโลเวเนียครับนัดแรกครับเสมอกับเดนมาร์กมันหนึ่งต่อหนึ่งนะครับในวันนี้นะครับจะนำทัพโดยเบนจามินเซสโกครับอันดราสสโปรานะครับแล้วก็แยนโอบรักนะครับส่วนทางฝั่งเซอร์เบียครับนัดแรกครับแพ้อังกฤษไป ศูนย์หนึ่ง ครับเกมนี้นำทัพโดยดูซานวลาโฮวิชครับดูซานทาดิชเซอร์เกมิลินโควิชซาวิชนะครับเกมด้านกลางครับก็จะมีทางเนมยากูเดลนะครับซาชาลูคิชนะครับวิงแบ็กสองข้างครับฟิลิปคอสติชครับแล้วก็ซิปโควิดแล้วก็เกมรับนำทัพโดยมิโคเลนโกนะครับคู่นี้นะครับถ้าเกิดวัดกันในเรื่องของตัวผู้เล่นนะครับผมก็มองว่าเซอร์เบียชุดนี้ก็ดูดีกว่าทางสโลเวเนียนะครับแล้วก็เกมกับอังกฤษในการเล่นก็ถือว่าไม่ได้แย่เลยนะครับดังนั้นเกมนี้ถ้าต้องเลือกเชียร์นะครับเชียร์เซอร์เบียไปดีกว่าครับเชื่อว่าเกมนี้เซอร์เบียจะไม่แพ้นะครับเอาละครับสามทีมที่อยากจะให้เชียร์กันในค่ำคืนวันนี้ครับย้ำอีกทีครับตีสองตรงครับให้เชียร์สเปนห้าทุ่มเชียร์อังกฤษแล้วก็ตีแล้วก็สองทุ่มนะครับให้เชียร์ทีมอย่างเซอร์เบียไปได้เลยนะครับสำหรับใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับทุกช่องทางนะครับของทางไซก้อยไว้ด้วยนะครับวันนี้ผมโฟนตุงลาไปก่อนสวัสดีครับ